สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ฮะวันนี้มีงานสวยๆงานน่ารักน่ารักนะครับมาฝากพี่ๆเช่นเดิมก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลยนะครับฝากพี่ๆกดติดตาม subscribe ช่องนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้จะมีชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้ดอกไม้ประดับผีเสื้อเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่า เพทายเขมร แซฟไฟร์ซองเจีย เพริดอต และอเมทิส ประดับเพชร เจ็ดสิบสาม เม็ด รวม แปดสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้น สิบจุดเจ็ดสี่ กรัม หน้ากว้างจี้ ห้าจุดเจ็ด คูณ สองจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสวยมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานมีดีไซน์งานจิวเวลรี่ที่มีสีสันที่ดูสดชื่นสบายตาชิ้นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับได้ชิ้นใหญ่อีกด้วยชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับทำเป็นเรือนนะฮะกระจุกดอกไม้ค่อยๆไล่เฉดสีแล้วก็ประดับเพิ่มความหวานด้วยผีเสื้อเพชรไม่ว่าจะใช้นะครับเป็นจี้ในโอกาสใดๆก็แล้วแต่ทำให้เราดูโดดเด่นสะดุดตาได้แน่นอนครับ เข็มกลัดงูเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเปลือกมุกสีดำและทับทิมประดับเพชรรวมทั้งชิ้น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัตน้ำหนักรวมนะครับ สิบเจ็ดจุดแปดห้า กรัมหน้ากว้างเข็มกลัด เจ็ดจุดศูนย์ คูณ สี่จุดสอง เซนติเมตรราคาขาย หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นเข็มกลัดงานดีไซน์นะครับชิ้นใหญ่ที่สวยแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีไซน์ที่เหมือนงานศิลปะเหมือนงูจริงๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานที่มี การออกแบบได้อย่างลงตัวแล้วก็ไม่เหมือนใครชิ้นนี้ตอบโจทย์แน่นอนใส่เป็นเข็มกลัดกลัดกับชุดเวลาใส่ออกงานรับรองเลยว่าคนเข้ามาทักแน่นอนครับ เข็มกลัดนกคู่นะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยหลากสีเพชร ห้าสิบสอง เม็ดรวม สี่สิบสาม ตังน้ำหนักรวมทั้งชิ้น ห้าจุดสามหนึ่ง กรัมหน้ากว้าง สามจุดสาม คูณ สองจุดสาม เซนติเมตรราคาขายเบาๆ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทน่ารักมากๆสำหรับเข็มกลัดนกคู่นะครับชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ครับแล้วก็ ขนาดเนี่ยเขาก็จะขนาดใกล้เคียงกับเหรียญสิบ เล็กกว่าเหรียญสิบเล็กน้อย กลัดกับชุดใดๆนะครับ ทั้งการใส่ออกงาน หรือแม้กระทั่งแจ็คเก็ตใส่ทำงานเนี่ยก็เพิ่มความหวานความน่ารักให้กับพี่ๆได้มากเลยครับ แหวนดอกพิกุลนพรัตน์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และเพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวมทั้งวง สี่จุดห้าสาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ใส่ง่ายๆครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานแหวนนพรัตน์หรือว่างานนพเก้านะครับ ที่น่าซื้อน่าใช้มาในตัวเรือนทอง เป็นเรือนพุ่มดอกพิกุล งานมาในสภาพที่ดีครับ แล้วก็ทองเนี่ยเป็นทองเก่าเลย พี่ๆสังเกตที่สี สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีทองเก่านะครับ ซึ่งสีแบบนี้ดูแล้วรู้เลยนะคะว่างานทองเนี่ยใช้ทองดีแล้วก็งานแน่นหนาดีครับ ส่วนตัวเรือนพุ่มก็จะเต็มหน้านิ้วแบบนี้นะฮะ เห็นชัดสีพลอยหวานลงตัวมากๆกับเรือนทองเก่าแบบนี้ พี่ๆที่ชอบงานนพเก้า ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรเรือนฉลุลายงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประดับเพชรรวมทั้งวง สี่สิบเจ็ด ตังแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ หนึ่ง เม็ดขนาด สิบสอง ตัง แล้วก็เพชรอีก สามสิบหก เม็ด รวม สามสิบห้า ตัง น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งเก้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเบาๆเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รีบกดจอง รีบกด ซี เอฟ มาได้เลย พี่ๆนะครับที่ชอบงานแบบใส่ติดนิ้ว วงนี้นะครับ น่าจะตอบโจทย์ หนึ่ง ในเรื่องของราคาที่ราคาจับต้องได้นะครับ แบบเบาๆ แล้วก็สอง ในเรื่องของดีไซน์ครับ ดีไซน์เขาจะเป็นแหวนงานเก่า เน้นความละเอียดละออของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยขาวไฟดี ข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ สะอาดใช้ได้เลย ส่วนขนาดเวลาใส่ขึ้นนิ้วก็จะได้ขนาดหน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้ ยิ่งถ้าพี่ๆนะครับ เป็นคนที่นิ้วค่อนข้างเล็ก ก็จะใส่แหวนวงนี้ได้สวยกำลังดีเลย กด ซี เอฟ กดจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนโบเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชร สามสิบเอ็ด เม็ด รวม หกสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม สามจุดแปดหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบจุดห้า ราคาขาย สองหมื่น สามพันห้าร้อย บาท งานน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานหวานๆที่ซื้อหากันง่ายๆนะครับ แล้วก็งานมาในสภาพที่ดี ก้านแหวนแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็แน่นหนาเช่นเดียวกัน ส่วนเพชรที่ประดับนะฮะ ในส่วนของโบเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับ ชิ้นนี้เหมาะกับพี่ๆนะครับ ที่นิ้วขนาดค่อนข้างเล็ก จะใส่แหวนวงนี้ได้พอดิบพอดี แล้วก็ดู เอ่อ ดูน่ารักนะครับ ดูเหมาะมากๆถ้าพี่ๆเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ชอบงานหวานๆ งานที่เป็นรูปโบริบบิ้นอะไรแบบนี้นะครับ วงนี้ตอบโจทย์แน่นอน ซี เอฟ เลยครับ แหวนมาคีประดับเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ รวมทั้งวงในอยู่ที่ สองจุดสองหก กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ หนึ่ง เม็ดขนาดประมาณ สามสิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวารนะครับ อีก สิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง กะรัต น้ำหนักรวม เจ็ดจุดแปดเจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขาย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วงนี้เป็นแหวนมาคีวงใหญ่นะครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชรซีก ซึ่งเจียระไนแบบเหลี่ยมลูกโลกครับ ตัวเพชรซีกนะครับ เขาก็ได้เพชรเม็ดใหญ่เห็นเล่นไฟดีแบบนี้เลย พี่ๆที่ชอบงานทองชอบงานเพชรซีก งานเพชรลูกโลกนะครับ วงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณา ชิ้นงานนะฮะ ดูใหญ่แล้วก็เห็นชัดเป็นชิ้นเป็นอันดี ซี เอฟ ได้เลยครับ สร้อยข้อมือมรกตประดับเพชร ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมรกตแซมเบียเจียระไนแบบมาคีนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร สี่สิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดหกแปด กะรัต น้ำหนักรวมทั้งชิ้น เก้าจุดห้าหก กรัม ความยาวสร้อย สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานสวยนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานสร้อยข้อมือมรกตเป็นงานเก่า งานมาในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ครับ ส่วนมรกตนะฮะ เขาจะใช้มรกตเจียระไนรูปมาคีมาประดับนะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันเพิ่มประกายด้วยเพชรขาวไฟดี อยู่บนตัวเรือนทองแบบนี้เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลย น่ามีไว้ใช้ใส่ติดข้อมือมากๆนะครับ ใส่ได้ในชีวิตประจำวันรวมถึงใช้ในโอกาสพิเศษพิเศษนะครับ ออกงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ใช้ได้หมด แล้วก็ได้ความเก่าของชิ้นงานนะครับ ดูดีมากๆเลยสำหรับสร้อยข้อมือมรกตเส้นนี้ ราคาจับต้องได้นะคะ พี่ๆที่ชอบงานมรกตอยู่แล้ว ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พี่ๆที่ ซี เอฟ สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์นะครับจากทางบ้านขอบพระคุณจากใจนะครับต้นกับนิกจะพยายามหาของสวยๆงานดีๆแบบนี้มาให้กับพี่ๆได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อกันครับอย่าลืมนะครับร้านของเราเนี่ยมีหน้าร้าน จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ เจ เจ Mall ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทำการเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับถ้าต้องการมาพบเจอกันก็มาวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยวันนี้ต้นกับนี้ขอลาไปก่อนเราพบกันกับการอัปเดตของสวยๆอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย